อัด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเจาะรู นะครับเราจะมาเจาะรูชิ้นงานตรงนี้ด้วยกัน นะครับกล้องก็ต้องแพนมองดูเลื่อนกล้องดูให้เห็นเจาะรูตรงนี้ซึ่งเราจะเป็นลักษณะของการเจาะร่วม นะ ซึ่งดูจากภาพแล้วนะครับดูจากภาพแล้วมาดูจากแบบงาน นะครับอันนี้คือแบบงานนะครับเราเจาะเจาะทั้งหมดสี่รูหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะนั้นรูที่เจาะตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สี่เริ่มต้น นะครับ เหล็กความหนาเท่าไหร่เส้นตรงนี้คือเส้นกึ่งกลาง นะครับเส้นกึ่งกลางเพราะนั้นมาดูตรงนี้แทน เราจะเลือกนักศึกษาเลือกงานที่มีตั้งฉากมากที่สุด วัดขนาดความหนาดูนะครับตอนนี้ห้าสิบเอ็ดผมปัดไปห้าสิบเลยก็ได้นะครับห้าสิบครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าตั้งเวอร์เนียเกตยี่สิบห้า ขีดเส้นกลาง ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบห้านะครับล็อกใกล้เคียงอ่าตรงนี้ปรับละเอียดไม่ได้ล็อกเลยนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะครับชิ้นงานเดียวนะครับ อ่าเราชิ้นงานนี้อ่าชิ้นงานไหนดีตั้งฉากใกล้เคียงหมด นะครับอ่าชิ้นงานนี้ยี่สิบห้านะครับแบ่งกึ่งกลาง เส้นนี้คือเส้นแบ่งกึ่งกลาง ความหนาครับเขาเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเอ็ดเราปัดไปห้าสิบ นะครับจะได้เส้นกลาง นะครับนักศึกษาดูมองดูดีก็จะเห็น นะเส้นกลาง นะครับ หลังจากนั้นแล้วอ่ะแบบมาดูทางนี้ ดูที่แบบต่อ นะครับจากขอบตรงนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเราจะขีดเส้นนี้นะครับยี่สิบห้าขีดเส้นนี้นะครับซึ่งจะมีรูเจาะสามรู นะครับยี่สิบห้าเพราะนั้นก็คือ เป็นตัวเดียวกับตัวที่เราตั้งไว้แล้วยี่สิบห้านะครับเมื่อสักครู่เราแบ่งครึ่งแล้วนะครับ นะเราแบ่งครึ่งแล้ว ต่อไปยี่สิบห้านะครับเราจะได้สามรูนะครับเส้นนี้ อ่ะยี่สิบห้า อ่ะได้สามเส้นเลยนะครับนักศึกษาดูจะเห็นมีเส้นกลางเส้นยาวแบ่งครึ่งและเส้น นะครับเส้นแบ่งครึ่งต่อไป อ่ะดูแบบ ดูแบบ นะครับดูแบบ เส้นที่ตัดตรงนี้นะครับตรงกลางนี้นะครับตรงกลางนี้จะจังเจาะเราจะเจาะด้วยดอกสว่าน แปดจุดศูนย์ คือเส้นที่แบ่งตัดกลางเลยครับ แปดจุดศูนย์ ตรงกลางนะครับ เจาะทะลุเลยครับ นะเจาะทะลุเลย นะแต่เราจะต้องนำชิ้นงานมาเป็นไงครับมาประกบกันก่อน นะมาประกบกันเป็นสองก้อนเชื่อมแท็กนะครับแล้วเจาะทะลุเลยนะครับลึกนะครับ นะเจาะทะลุ นะครับหลังจากนั้นหลังจากทะลุแล้ว ก็ให้เจาะด้วยดอกสว่านสิบมิล เพราะด้านบน นะครับเพราะนั้นชิ้นงานมีความหนาเท่าไหร่ครับตรงนี้วัดเอาไว้ในวัดดูก่อน ชิ้นงานมีความหนา ยี่สิบสี่จุดห้า ประมาณ ยี่สิบห้า ปัดตั้งมา ยี่สิบห้า เลยก็ได้นะครับ นะ ตั้งความหนา ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ก็ได้นะครับ ยี่สิบหก ก็ได้นักศึกษาต้องจำให้ได้นะครับ ยี่สิบหก ความหนา นะครับเพราะเหล็กมีความหนาทั้งสองชิ้นมีความหนาเท่ากัน นะครับเพราะนั้นตอนนี้เราล่างจุดตัดได้หนึ่งจุดแล้วต่อไปสองจุดด้านข้างตรงนี้ นะครับเขาบอกว่าสองจุดตรงนี้ห่างออกมาเท่ากับยี่สิบแปดแสดงว่าจากกึ่งกลาง ลดลงมาเท่าไหร่ครับ จากยี่สิบห้าครึ่งหนึ่งสิบสี่ นะครับเพราะนั้น ยี่สิบห้าลบสิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับ
เออสี่สิบเอ็ด หรือเปล่า
ยี่สิบห้าลบสิบสี่ฮะ
สิบสี่ เหลือสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดอ่าตั้งบนในเกตสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ ขีดเส้นที่สอง สิบเอ็ดนะครับอ่าสิบเอ็ดขีดเส้นล่างนะครับ อ่าขีดเส้น นะครับเอาด้านที่เราวางด้านเดียวนะครับเราด้านนี้วางไว้ตลอดนะครับสิบเอ็ด อ่าได้หนึ่ง นักศึกษาก็จะเห็นเส้นแล้วนะครับตอนนี้มีถ้าดูมองเงาเงาจะเห็นนะครับ จุดนี้เจาะแปดมิลนี่เส้นที่ล่างจากกึ่งกลางมาเท่าไหร่ครับสิบสี่ แต่เราต้องตั้งเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดเพราะเรากึ่งกลางเป็นหลักต่อไปครับมาดูที่แบบ จากกึ่งกลางตรงนี้เมื่อสักครู่แบบจะกลายพลิกเป็นอย่างนี้ นะครับพลิกเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ เส้นนี้เราขีดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากกึ่งกลางอันนี้ลงมาสิบสี่อันนี้ก็ต้องขึ้นเป็นสิบสี่ด้วยจากเพราะฉะนั้นตรงนี้กึ่งกลางคือเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าบวกสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบวกสิบสี่ ยี่สิบห้าบวกสิบสี่สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าตั้งไว้ในเกตเป็นสามสิบเก้า ครับสามเก้า อ่ะสามสิบเก้า นะครับ เราอาจจะใช้เนื่องจากงานมันโยกไปโยกมานะครับอาจจะ ใช้อาจจะใช้ angle plate มาแนบ นะครับแนบไม่ให้มันโยกแล้วก็ตั้งขีดบนในเกตไปนะครับ ตอนนี้เราแสดงว่าเราร่างแบบเจาะรูแล้วได้แล้วทั้งหมดกี่จุดครับสามจุดใช่ไหม นะครับจุดที่หนึ่งจุดด้านข้างนะครับจุดตรงกลางและจุดด้านข้างซ้ายขวา นะครับต่อไปมาดูแบบครับ มาดูแบบ เราจะร่างจุดล่างจุดนี้ลงมาสิบสี่เช่นกัน ขึ้นไปสิบห้า ลงมาสิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับ
ไปสิบห้ารอบเหรอคะ
อ่าลบลงมายี่สิบห้าลบสิบสี่เหลือ
เหลือสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่าโอเคครับ ตั้งหัวในเกตเท่ากับสิบเอ็ด อืม อ่ะสิบเอ็ดนะครับ แล้วขีดเส้นล่างด้านนี้เราด้านนี้ตั้งนะครับ อันนี้ตั้งได้แล้วสังเกตว่างานไม่โยกนะครับเราขีดเส้นได้เลย อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่ามีรอยจุดที่จะเจาะทั้งหมดสี่จุดแล้วเดี๋ยวมาดูที่ตรงที่อ่าไปดูที่โต๊ะระดับครับโต๊ะทางด้านนี้เลย โต๊ะที่ตอบร่างแบบอ่ะตามมา ตัวตอบร่างแบบมีอยู่ไหมเราสักครู่สักครู่ เราสาธิตกันแบบสดๆเลย อ่ะดูนะครับ จุดที่เจาะจุดแรกจุดแรกนะครับตรงกลาง นะครับอย่าปิดวิดีโอนะถ่ายต่อเนื่อง เจาะจุดนี้จะเป็นจุดที่เราเจาะด้วยดอกสว่านแปดมิลหลังจากที่นำเหล็กมาประกบกันแล้วนะครับ นะ อ่าไปหยิบเหล็กที่อยู่บนโต๊ะช่วงล่างแบบให้ทีนะครับเจาะแปดมิลทะลุเหล็กสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่ง นั่นแหละอ่ามาหยิบมาเลยครับอย่าห้ามพูดครับก็อัดวิดีโออยู่ เราจะนำมาเชื่อมประกบแท็กกันนะครับนะ แล้วก็เจาะร่วมดอกนี้เป็นเจาะด้วยดอกสว่านด้วย แปดมิลจนทะลุงานเลยนะครับต่อไปแต่ตอนนี้ยังไม่แท็กนะครับ รูซ้ายและขวา ด้านนี้ ห้ามพูดครับอัดวิดีโออยู่ครับ สาม สามรูหลังนี้เจาะเหมือนกันครับเจาะเหมือนกัน ถ้าดูแบบแล้ว ด้านนี้คือด้านหนึ่งด้านละแบบเจาะด้วยดอกสว่าน เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า ทะลุเลยนะครับอ่าสามรูนี้ นะครับสามรูหนึ่งหนึ่งรูสองเงียบครับอัดวิดีโออยู่ครับหนึ่ง รูสองและรูที่สามนะครับเจาะด้วยดอกสว่านหลังจากที่นำมาเชื่อมแท็กแล้วนะครับ อ่าเราจะเจาะทะลุ นะครับอันนี้เจาะทะลุเลยครับ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า ทะลุ เก้าจุดห้า ทะลุเพราะนั้นจับชิ้นงานครั้งเดียวแล้วต้องเจาะให้ได้ตามเหมือนตามที่ได้เอกสารแนวนะครับอ่าหลังจากเจาะทะลุแล้วเราจะกลับด้าน นะครับพอกลับด้านมาแล้ว มาดูนะครับอ่าดูแบบ เป็นด้านที่ด้านที่สอง จะปรากฏมีรูสามรู รูสามรูตรงนี้รูตรงกลางนะครับ <coughs> ตรงกลาง เจาะแปดมิลทะลุแล้วก็อ่านะครับอ่าลืมมาอธิบายไปกลับมาที่ตรงนี้ครั้งหนึ่ง <coughs> แปดมิลทะลุแล้ว เจาะด้วยดอกสว่านสิบมิลนะครับทะลุแค่ครึ่งเดียว นะครับทะลุชั้นตัวบนอย่าทะลุตลอดนะครับจะเสีย หลังจากนั้นพลิกงานกลับปุ๊บ จะกลายเป็นรูปแบบนี้ <coughs> รูนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับสามรูนี้เจาะใหม่ นะเจาะใหม่นะครับเจาะด้วยดอกสว่านสิบมิลครับทะลุแค่ครึ่งเดียว ความหนาคือเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าอาจจะตั้งยี่สิบหกนะครับทะลุสามรู หลังจากนั้นแล้วก็ใช้ดอกสว่านลบคมครับ ครับอันนี้คือลักษณะของการสาธิตการร่างแบบ <coughs> เจาะรู อ่าเราลองสู้ถือรอแป๊บนะครับร่างแบบเจาะรู ครับ นะครับเป็นลักษณะการร่างแบบเจาะรู ชิ้นงานเรานะครับด้านแรกก็คือ เราจะเจาะด้วย นะครับด้านนี้นะครับ นะ แปดมิลทะลุ ทั้งสองชิ้นเลยแล้วก็เจาะด้วยดอกสว่าน อ่านะครับเจาะด้วยดอกสว่านสิบมิลทะลุเพราะด้านบนตัวเดียว นะครับส่วนรูข้างนั้นเจาะด้วยดอกสว่านเท่าไหร่ครับ เก้าจุดห้า ทะลุเลยนะครับทั้งสองชิ้น หลังจากนั้นแล้วพลิกกลับมาครับพลิกมากลับมาปุ๊บ จะกลายเป็นรูนี้ นะครับชิ้นงานตัวนี้นะครับอ่า เรารูตรงกลางไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวจะไปตามเกี่ยวส่วนรูข้างเจาะด้วยดอกสว่านสิบมิล หนึ่ง สอง สามทะลุแค่ครึ่งเดียวนะครับตั้งความลึกอาเหล็กหนายี่สิบห้าจะตั้งเป็นยี่สิบหก ก็ได้นะครับอันนี้คือการร่างแบบครับ จบ